สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับน้องไอเอลนะครับ วันนี้ไอเอลจะมาสอนภาษาอังกฤษเพื่อนๆนะครับ เริ่มจากคำว่าไก่ครับ ไก่ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ เฮ้ยนั่นมันไข่ อะไรนะครับ chick อะไรนะ chicken นะครับ แล้วเป็ดล่ะครับ เป็ด
ต้องทำ
duck นะครับ แล้วเสือครับเสือ อะไรนะ tiger นะครับ แล้วสิงโต lion นะครับ แล้วเต่าอะครับเต่า อ๋อแล้วเอ้ยกระต่ายกระต่าย โอ้เยี่ยมเยี่ยมเอายากๆดีกว่า นกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศ
ว่าไงอ่ะ
ostrich นกนกนก ทำเสียงไงนก แล้วไก่ทำเสียงไงไก่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่มัน chicken ถูกแล้วแต่มันทำเสียงไงเวลามันร้องมันร้องไง มันร้องไง นี่ไก่ไก่ไทยหรือไก่อังกฤษ
กระต่าย
ไก่ไทยร้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วไก่อังกฤษร้องไง นะรู้ไหม
เอ๊ะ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 
ใช่ที่ไหนนะแล้วจระเข้ ภาษาอังกฤษว่าอะไร
ก็ได้
เออโอเค crocodile ได้อยู่ แล้วม้าลาย ม้าลาย
ดีมาก
สีบ้างเอาสีบ้างเอาสีบ้าง สีชมพู
Pink.
สีม่วง
Purple.
สีขาว
Red.
สีเหลือง
Yellow.
สีแดง
Red.
สีเขียว
Red.
เขียว
เดี๋ยวแล้วในหนู
สีเขียวภาษาอังกฤษว่าอะไร ฮะ มั่วมั่วสีเขียวอะไรภาษาอังกฤษ สีเขียวภาษาอังกฤษว่าอะไร ฮะ green สีดำ เยี่ยมมากเลย แล้วคุณครูภาษาอังกฤษว่าอะไร คุณครู teacher โอเค เก่งมากเลย อ่ะพูดว่าหนูรักพ่อสิ
น้องรักพ่อ
พูดเป็นภาษาอังกฤษ พูดเป็นภาษาอังกฤษ
น้องรักพ่อ
ฮะ
น้อง
เอาภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
น้อง
I love I love อะไร ภาษาอังกฤษอะ I love อะไร I love อะ พ่อเดี๋ยวพ่อภาษาอังกฤษแล้วนะ พ่อภาษาอังกฤษอะไร ก็เป็น I love father ดิ I love my father อ้าวพูดดังๆพูดดังๆ I love my father ดัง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  เอาให้โลกรู้ เอาดังดังดังให้โลกรู้ I นะ ดัง I พูดตามพูดตาม I พูดดังๆ I
I
ดังๆสิ I
I
love
got
ฮะ
you
ไม่อยู่สิ father I love
and
I love อะไร
N
my
บะ
father
แต่
โอ้ เอาบ๊ายบายบ๊ายบายส่งจุบส่งจุบบ๊ายบาย
ฟันแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวกิน
บ๊ายบาย